ก็นะครับ สวัสดีนะครับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับสวัสดีวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับก็ สำหรับวันหยุดวันนี้นะครับสำหรับคนที่ใช้แรงงานก็น่าจะเป็นวันหยุดกันหลายๆคนนะครับก็ขอให้พักผ่อนกันอย่างมีความสุขนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับสุขสมหวังตลอด วันนะครับวันนี้ แอดเปิลก็มีหน้าที่มาคำนวณหวยฟรีให้เหมือนเดิมนะครับจะเป็นหวยฟรีในส่วนของชุด นะครับ3ตัวตรง เป็นสูตรชุด3ตัวตรงให้กับเพื่อนสมาชิก FC ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับเอาไว้เป็นแนวทางนะครับแบ่งปันกันไปแบบฟรีๆกันเลย นะครับผม อ้าวทีนี้ สมุดปากกาพร้อมนะครับเรียนสูตรกับแอดเปิลกันได้เลยไม่มีกั๊กไม่มีหวงสูตรไหนที่ผมทำเสร็จแล้วผมจะนำมาแบ่งปันฟรี นะครับ หลักร้อยนะครับวิธีคิดคำนวณนะครับจะคำนวณโดยการใช้ หลักพันบวกกัน2ครั้งทำการบวกกับหลักร้อย2ครั้งและบวกหลักหน่วยบน1ครั้ง ทำการบวกกับหน่วยล่าง ผลลัพธ์ที่เราได้ออกมานะครับเราจะทำการบวก3ในส่วนของหลักร้อย หลัก10นะครับจะใช้หลักหมื่นบวกกัน2ครั้งทำการบวกกับหลักหน่วย2ครั้งผลลัพธ์ที่ได้ออกมาบวก1และบวก3นะครับ ส่วน หลักหน่วย เราจะคำนวณโดยการใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ <coughs> จะใช้ นะครับเลขหน้า เราจะใช้เลขท้าย3ตัวครั้งที่2นะครับก็คือหลัก10ในส่วนของหลักหน่วย ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาบวก8และบวก1คงที่นะครับตัวเลขออกมาแล้ว4บวก4นะครับเป็น6 6บวก6เป็น10 6บวก6เป็น12 12บวก6เป็น18 18บวก3เท่ากับ21นะครับ4บวก4เป็น8นะครับ8บวก6เป็น14 14บวก6เท่ากับ20 20บวก3ได้23นะครับ23บวก9เอาใหม่นะครับ9นะครับบวก3เท่ากับ12 12บวก6เป็น18 18บวก6 24 24บวก4นะครับ24บวก4นะครับเท่ากับ28 28บวก4เท่ากับ32นะครับเราใส่2ตัวนี้เราใส่2นะครับ ตัวนี้เราใส่2นะครับ2บวก3เป็น5นะครับใส่5นี่ครับ ใส่5นะครับ สูตรหลัก10นะครับ2บวก2นะครับเป็น4 4บวก9นะครับเป็น13 13บวก9เท่ากับ22ใส่2นะครับ2บวก1เป็น3 3บวก3เป็น6นะครับ หลักหน่วยนะครับ6บวก3เป็น9 9บวก1เป็น10 10บวก8ได้18ใส่8นะครับ8บวก1เป็น9ตัวเลขหลัก10ได้2 3 6ตัวเลขหลักหน่วยได้8กับ9นะครับผลรางวัลนะครับออก5 3 8 5 3 8นะครับหลักร้อยเราได้เลข5นะครับ หลัก10เราได้3หลักหน่วยเราได้8ผลรางวัลออก5 3 8สูตรหวยเข้าเป็นงวดที่1นะครับ ทีนี้เรามาดูงวดที่2งวดที่2นะครับ5บวก5เป็น10นะครับ10บวก5เป็น15 15บวก5 20 20บวก8ได้28 28บวก3เท่ากับ31ใส่1 1บวก3เท่ากับ4นะครับได้4หลัก10 3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก3เป็น12ใส่2นะครับ2บวก1เป็น3 3บวก3เป็น6หลัก10เราได้2 3 6หลักหน่วยนะครับ5บวก8เป็น13 13บวก0ได้13 13บวก8เท่ากับ21ใส่1 1บวก1เท่ากับ2นะครับ เราได้หลักหน่วยที่1กับ2นะครับ ผลรางวัลในงวดนี้นะครับออก4 2 2นั่นก็หมายความว่าหลักร้อยเราได้4หลัก10ได้2นะครับหลักหน่วยก็ได้2ออก4 2 2สูตรหวยเข้าเป็นงวดที่2นะครับ แนวทางงวดนี้นะครับโปรดพิจารณากันด้วยนะครับสูตรหวยทุกสูตรที่ผมนำมาลงเพื่อที่จะคิดคำนวณมาแบ่งปันฟรีกับเพื่อนสมาชิกขอให้ทุกท่านคิดดีทำดีคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับกับช่องเลขเด็ดแอดเปิลสูตรหวยแบ่งปันกันฟรีๆ นะครับจิตศรัทธาที่ท่านมีบุญบารมีที่ท่านทำขอให้สมหวังดังปรารถนาด้วยทุกคนนะครับ มาดูงวดที่3กัน0บวก0ได้0 4บวก4เป็น8 8บวก2เป็น10 10บวก9นะครับเป็น19ใส่9 9บวก3เป็น12ใส่2นะครับ ทีนี้เรามาดูหลัก10 9บวก9เป็น18นะครับ18บวก9เท่ากับ27 27บวก9เท่ากับ36ใส่6ไปครับ6นะครับบวก1เป็น7 7บวก3เป็น10ใส่0นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของหลักหน่วย4บวก2เป็น6 6บวก5เป็น11 11บวก8เป็น19ใส่9 9บวก1เป็น10ใส่0นี่ครับ เราจะได้หลักหน่วยที่9กับ0หลัก10 6 7 0และหลักร้อย9กับ2นั่นเอง นะครับ ผลรางวัลนะครับออก270งวดนี้ นี่ครับ หลักร้อยเราได้เลข2หลัก10เราได้เลข7หลักหน่วยเราได้เลข0ออก270เป็นงวดที่3นะครับผม <coughs> ทีนี้มาดูงวดที่4กัน งวดที่4นะครับ2บวก2เป็น4นะครับ4บวก2เป็น6 6บวก2เป็น8 8บวก0ได้8 8บวก5เป็น13ใส่3เลยครับ 3บวก3เป็น6ใส่6ไปครับ หลัก10 7บวก7นะครับเป็น14 14บวก5เป็น19 19บวก5เท่ากับ24ใส่4ไปครับ4บวก1เป็น5 5บวก3เป็น8นี่ครับ หลักหน่วยนะครับ2บวก0ได้2 2บวก7เป็น9 9บวก8เป็น17ใส่7ไปครับ7บวก1นะครับเป็น8นี่ครับ เราได้ที่หลักร้อย3กับ6หลัก10 4 5 8และหลักหน่วย7กับ8นะครับท่านผู้ชม ทีนี้ ผลรางวัลงวดล่าสุดออก787นะครับ787นะครับเราได้ที่หลัก10เลข8หลักหน่วยที่ เลข7หลักร้อยเราหลุดนะครับ เราเข้าในชุด2ตัวนะครับ เราเข้าในชุด2ตัวนะครับคงไม่เป็นไรนะครับเราเข้าตัวนี้ ออก787หลักร้อยเราหลุดนะครับหลุดไปแต้มเดียวต้องขออภัยกันด้วย นะครับ งวดที่2 270เราได้270นะครับ งวดที่3นะครับเราได้422ออก422นะครับ งวดที่4นะครับเราได้538ตรงๆ ออก538ทีนี้เรามาดูในงวดประจำวันที่2พฤษภาคม นะครับผิดถูกตรงนี้แอดเปิลก็ต้องขออภัยกันไว้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโปรดพิจารณากันด้วยนะครับนะสูตรหวยก็เป็นเพียงแนวทางในการคำนวณในเชิงคณิตศาสตร์ผิดถูกตรงนี้แอดเปิลก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่จะพยายามทำตรงนี้ ให้กับเพื่อน FC ให้ดีที่สุดและสัญญาว่าจะตั้งใจทำหน้าที่ตรงนี้แบ่งปันเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับช่วงนี้ยุคโควิดนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องไปออกบ้านนะครับให้ดูแลกันทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อ้าวทีนี้มาดู หลักร้อยนะครับ0บวก0ได้0 7บวก7เป็น14 14บวก7เป็น21 21บวก6เท่ากับ27ใส่7ไปครับ7บวก3เป็น10ใส่0เดี๋ยวแอปเปิลจับคู่ให้แน่นอนนะครับหลัก10 0บวก0ได้0 0บวก6ได้6 6บวก6เป็น12ใส่2นะครับ2บวก1เป็น3 3บวก3เป็น6นี่ครับ มาแล้วครับหลัก10ของเรา หลักหน่วย7บวก7เป็น14 14บวก6เท่ากับ20 20บวก8ได้28ใส่8ไปครับ8บวก1เป็น9นะครับทีนี้แอดเปิลก็จะจับคู่ให้นะครับ728 729นะครับ 7 2 8 7 2 9นะครับ738 739นะครับ738และ739นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ หลักร้อยเลข0นะครับ หลักร้อยเลข7นะครับก็จะเป็น768 769นะครับ768 769นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น028 029นะครับ038 039และ นะครับ068และ069นี่ครับ2พคนะครับชุด3ตัวนะครับ64ผมหวังว่าทุกท่านคงมีเลขในใจนะครับ ผมหวังว่าทุกท่านก็คงจะมีเลขในใจ กันอยู่ ทีนี้เรามาดู <coughs> นะครับ เรามาดูชุดนี้ ชุดไหนที่ชนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเน้นให้กันนะ ตัวนี้เป็นสูตร2ตัวบนนะครับที่ผมลงให้ไปก่อนหน้านี้ สถิตินะครับ1 2 3 4 5 6 6งวดติด งวดที่7นะครับ2ตัวบน เรามาดูตัวที่ชนนะครับมีไหมครับตัวที่เน้นนะครับผมจะเน้นให้ก่อน นะครับ นี่ครับ38นะครับ3883เห็นไหมครับ038นะครับเดี๋ยวผมจะวงไว้ให้ก่อนตัวเน้น นะครับ038เรายังขาด738นี่ครับ เห็นไหมครับตัวเน้นชนไปแล้ว1ชุด2ตัวบนนะครับ ทีนี้ เรามาดูชุดนี้ ท่านผู้ชม ชุดนี้นะครับเป็นชุดฟันล่างเต็มๆแต่นะครับก็คือชุด10หน่วยนั่นเองถามว่าชุด10หน่วยนี้โอกาสที่จะมาบนมีไหม มีนะครับอย่างที่ผมบอกเพราะว่าบางทีเราทำสูตรล่างเนี่ย โอกาสที่มันจะมาบนเนี่ยมี นะครับโอกาสที่จะมาบนเนี่ยมี เนี่ยครับ69นี่ครับ เห็นไหมครับ มันได้ชน69เนี่ยก็คือตัวนี้069 นะครับเลขก็769นี่ครับตัวที่ชน89มีไหมครับ39นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ739และก็039ไอ้ที่ผมวงกลมให้นี่คือมันชนทั้งชุดทั้งบนทั้งล่างนะครับก็คืออยากจะเน้นให้ ผมอยากจะเน้นให้นั่นเอง นะครับ ตัวเน้น35 33 15นี่ครับ ตัวเลขเราจะออกมาได้ประมาณนี้นะครับตัวเน้นเราจะผมจะวงกลมไว้ให้ทั้งหมดนี้5ชุด6ชุด ชุดนี้นะครับใครที่ให้ถ่ายรูปก๊อปไว้นะครับแล้วก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่กัน ในนี้มีเลขชนแยกคอกวัวด้วยนะครับ ผมบอกไว้ได้เลย ในนี้มีชนเลขแยกคอกวัวทุกท่านครับนะครับแยกคอกวัวได้ทุกคนนะครับโปรดใจเย็นๆเดี๋ยวผมจะเปิดให้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ก่อนหวยออกแน่นอน นะครับโปรดเข้าใจผมด้วยนะครับเพราะว่าทางทีมงานเขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งเปิดเลยเพราะถ้าเปิดไปแล้ว นะครับเพราะถ้าเปิดไปแล้วเนี่ย เลขก็ไปชนกันหลายสำนักนะครับโอกาสที่มันจะอั้นที่มันจะดังมันก็มีแน่นอน นะครับผมขอร้องนะครับใครที่ได้เลขไปอย่าแชร์เลขออก นะครับขอร้องจริงๆใครที่ได้เลขไปอย่าแชร์เลขออก เลขแยกคอกงัวผมเปิดให้แน่นอน ก่อนหวยออก นะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นสูตรแนวทาง3ตัวบนขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานและคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นแอดเปิลตั้งใจที่ทำหวยฟรีให้กันทุกคน นะครับ ผิดถูกก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเพราะสูตรหวยเราคำนวณตาม นะครับตามหน้าที่คำนวณตามตัวเลขคำนวณตามกำลังวันคำนวณตามตัวเด่นและสถิติ นะครับสำหรับวันนี้ Apple ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมและพักผ่อนกันให้มากๆดูแลสุขภาพกันให้ดีทุกๆคนด้วยนะครับ คิดดีทำดีคิด นะครับ ขอให้บุญวาสนาที่ท่านได้ร่วมทำกับ Apple นะครับโปรดประสบผลสำเร็จภายในวันนี้และเร็ววันด้วยเถิดสาธุครับ ลาไปก่อนนะครับชุด10หน่วยเจอกันแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ